ตำนานญี่ปุ่น ซากตุ๊กตาที่กลับมาทุกคืน Yogoto Kaeru Ningyō no Mukuro สถานที่ต้องห้าม ศาลเจ้าร้างอิบุคุโระในหมู่บ้านทาเคนามิสาริเก้าร่างบานป่าลึก ในจังหวัดกุนมะมีชื่อเสียงในหมู่คนท้องถิ่นว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ควรเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตกเพราะที่นั่นมี ห้องเก็บตุ๊กตา ซึ่งเต็มไปด้วยตุ๊กตาญี่ปุ่น แบบโบราณที่ถูกสังเวยจุดเริ่มของตำนานช่วงยุคไทโชมีหญิงสาวชื่อโอมิที่รักการทำตุ๊กตาผ้าแบบคิโยฮิเมะตุ๊กตาหน้าขาวผมตรงยาว เธอทุ่มชีวิต ให้กับการทำตุ๊กตาอย่างบ้าคลั่งถึงขั้นใช้เส้นผมตัว เองเส้นผมของลูกเส้นผมของศพจากโรงเก็บศพหมู่บ้านในการสร้างผลงาน ตุ๊กตาวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเธอเชื่อว่าจะเป็นร่างสื่อสารระหว่างโลกนี้กับวิญญาณจนวันหนึ่งโอมิหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงตุ๊กตากว่า 200 ตัวในศาลเจ้าร้างหลังบ้านเรื่องเล่าร่วมสมัย ตุ๊กตาที่เผาไม่หมดปี 2011 กลุ่มนักล่าผีเข้าไปสำรวจศาลเจ้าร้างดังกล่าว และพบซากตุ๊กตาไม่เกรียม วางกองอยู่กลางห้องสังเวยพวกเขาเผามันทิ้งด้วยหวังจะหยุดคำสาปและพากลับบ้านมาเป็นที่ระลึกคนละชิ้นแต่ในคืนนั้นทุกคนฝันเหมือนกัน ฝันเห็นหญิงสาวผมดำยาวหน้าขาวซีดยืนอยู่นอกหน้าต่างเอียงคอช้าๆ และพูดด้วยเสียงแหลมต่ำว่าทำไมถึงเผาลูกของข้า พอพวกเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตุ๊กตาที่ควรจะไม่กลายเป็นซากอที่เหมือนเดิม วางอยู่หน้าประตูบ้านติดเข็มกลัดผ้าไหมคำว่าลูกยังอยู่พยายามทำลายอีกกี่ครั้งตุ๊กตาก็กล ฮับมาเสมอไม่ว่าจะเผาฝังลอยน้ำหรือบดทิ้งซากตุ๊กตาจะกลับมาในสภาพเดียวกันในตอนเช้าของวันถัดไปพร้อมกับสภาพเน่าเปื่อยของผู้ที่พยายามทำลายมันชิ้นส่วน ตามร่างกายเริ่มแข็งกลายเป็นผ้าไหมบิดเบี้ยวะ และในคืนที่ 7 พวกเขาจะหายตัวไปเหมือนกับโอมิคำเตือนจากคนท้องถิ่น ถ้าเจอซากตุ๊กตาที่เหมือนมีเงาคลานอยู่ในห้องอย่ามองตาอย่าขยับอย่าแม้แต่จะคิดทิ้งมันเพราะแม่ของมันกำลังรอให้คุณคืนร่างใหม่ ให้ลูกเธออยู่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือ คนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น